สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายน ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน โดยตลาดถูกกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีที่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า สาม ปี ขณะที่นักลงทุนยังจับตาถึงรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนรายใหญ่ในสัปดาห์นี้ ซึ่งรวมถึง Netflix และ Tesla โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นายเดวิด มัลพาส ประธานธนาคารโลกประกาศปรับตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีนี้สู่ระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับผลกระทบจากการที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครน สมาคมผู้สร้างบ้านแห่งชาติหรือ เอ็น เอ เอช บี ของสหรัฐเปิดเผยว่า ดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านลดลง สองจุด สู่ระดับ เจ็ดสิบเจ็ด ในเดือนเมษายน ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบกว่า เจ็ด เดือน และเป็นการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สี่ โดยมีสาเหตุจากปัญหาห่วงโซ่อุปทาน สต็อกบ้านในราคาต่ำ การพุ่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนอง ราคาบ้าน และต้นทุนในการก่อสร้าง รัสเซียได้เริ่มเปิดฉากการโจมตีครั้งใหม่แล้ว โดยทางรัสเซียเปิดเผยว่า กองกำลังรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีกองกำลังยูเครนครั้งใหญ่เมื่อคืนนี้ ซึ่งรวมถึงเป้าหมายทางการทหารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ทั้งกองทัพอากาศ ขีปนาวุธ และระบบป้องกันทางอากาศเพื่อถล่มเป้าหมายหลายร้อยแห่ง ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงการณ์โดยระบุว่า ขีปนาวุธของรัสเซียได้ทำลายอาคารทางทหารของยูเครน สิบหก แห่ง ซึ่งรวมถึงกองบัญชาการ ห้า แห่ง คลังน้ำมัน หนึ่ง แห่ง และโกดังเก็บอาวุธยุทโธภัณฑ์ สาม แห่ง ไปจนถึงกองกำลังทหารยูเครน มาทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรป ซึ่งรวมถึงตลาดหุ้นอังกฤษ ตลาดหุ้นเยอรมัน และตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดทำการเมื่อคืนนี้ เนื่องในวันอีสเตอร์มันเดย์ โดยตลาดจะกลับมาเปิดทำการซื้อขายตามปกติอีกครั้งในวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายน โดยดัชนียูโรสต็อก หกร้อย ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ดัชนี ฟุตซี่ หนึ่งร้อย และดัชนี ดัค ปิดทำการทั้งหมด มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวในแดนลบ เนื่องจากถูกกดดันจากความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วและรุนแรงกว่าที่คาดไว้ หลังตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้น รวมไปถึงนักลงทุนผิดหวังที่ธนาคารกลางจีนไม่ได้ใช้มาตรการด้านการเงินที่แข็งแกร่งเพียงพอในการกระตุ้นเศรษฐกิจจีน ซึ่งกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิติดลบ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดทำการเนื่องในวันอีสเตอร์มันเดย์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนติดลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราติดลบ ศูนย์จุด สามแปดเปอร์เซ็นต์ โดยบ้านเราได้รับข่าวดีจากทางสหรัฐหลังศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ได้ประกาศยกเลิกคำเตือนห้ามเดินทางมายังประเทศไทยและอีก แปดสิบเก้า ประเทศ โดยล่าสุดให้ไทยอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า ในระดับที่ สาม จากเดิมอยู่ที่ระดับที่ สี่ ซึ่งเป็นระดับสูงสุด มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ปิดบวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของสงครามรัสเซียและยูเครน และภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปิดพุ่งขึ้นทะลุระดับ หนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์ในวันจันทร์ หลังมีรายงานว่าบริษัทน้ำมันแห่งชาติของลิเบียประกาศระงับการผลิตเนื่องจากการประท้วงของคนงาน โดยข่าวดังกล่าวส่งผลให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับภาวะน้ำมันตึงตัวในตลาดโลก สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุน โดยเริ่มทยอยเข้าซื้อหลังจากตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐปรับตัวลดลง ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวเป็นลักษณะ Buy on Dip เช่น กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว กองทุนเปิด Principal ซี เอส Tech A และกองทุนเปิด Aberdeen Listed Private Capital Fund และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ